ครับผมวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการเอาปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็ปุ่ม Home ตัว J7 Prime ออกกันนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนผมจะย้ายปุ่ม Home ตัวนี้ไปใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ไปใส่เครื่องนี้ นี่ครับ ปุ่มตัวนี้มันสามารถถอดมาได้นะครับ มันจะแยกชิ้นกัน กับปุ่ม back กลับนะครับ กับปุ่ม back กลับกับ Home ตัวล่าง เราก็ใช้นะครับเหล็กงัดได้เลย นะครับ มันจะมีแพร2ชั้นนะครับให้เรางัดแต่ตัวนี้ขึ้นมานะครับมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ปุ่ม Home ตัวแรก ต่อมาเราก็แกะเลยครับผมค่อยๆไล่แกะขึ้นประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับพลิกมาด้านหลัง ปลดแพรตัวนี้ออกนะครับ มันจะเป็นแพรหูฟังด้วยนะครับปลดแพรตัวนี้ออกแล้วก็สายสัญญาณตัวนี้นะครับ ให้เราปลดออกให้หมด แล้วก็ค่อยๆเลาะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ มันจะออกมาประมาณนี้ให้เราเอาจากด้านนี้ออกมานะครับเนี่ยตัวนี้มันจะออกแล้ว เอาจากด้านข้างหน้าออกมาครับ นี่ครับแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ นี่ต่อมาเป็นวิธีใส่นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางการใส่ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ผมก็จะใส่จากด้านนี้เข้าไป แก้อาการกดปุ่มย้อนกลับไม่ได้กดปุ่มโฮมไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนแพรตัวนี้นะครับสำหรับ J7 Prime แพรตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับไม่เกิน100นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปให้มันได้ลักษณะนี้ แล้วก็แปะเข้าไป ข้างหน้าเดี๋ยวก็ไปจัดทรงเขานะครับ ใส่สายสัญญาณก่อน นี่นะครับแปะเข้าไป พลิกมาด้านหน้าครับ แค่นี้นะครับก็เป็นการเสร็จแล้วแล้วก็เอาปุ่มโฮมสีดำใส่กลับเข้าไปนะครับ ปุ่มโฮมที่มากับตัวเครื่อง นี่ครับผมใช้งานได้แล้ว วิธีการเปลี่ยนแพร ปุ่มโฮม J7 Prime นะครับแก้อาการกด ปุ่มย้อนกลับไม่ได้แล้วก็แก้กดปุ่มโฮมไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวเครื่องกันว่ามันจะ ได้หรือยัง เอาจอมาใส่ก่อนครับ ก็ยากอยู่นะ เดี๋ยว วางดีก่อนครับ โอเค ทีนี้ power key ตัวนี้ นะ ต้องลองไล่กดดูนะครับ power key ผมก็ไม่ได้วัดลองนี้ดูติดไหม นี่ไม่ติด ติดไหม ไม่ติด เอ๊ะ power key 77 พามอะไรเอ่ย โอเคครับติดละ รู้แล้วนะครับว่าเลขไหนตัวนี้นะครับ ตัวข้างบนสุดเลยตัว2เขี้ยวข้างบนสุดนะครับ1 2นับจาก1 2ลงมาตรงนี้นะครับเอาเหล็กแนบเข้าไปอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเอาไขควงก็ได้นะครับมาแนบ เอามาลองดูกันครับ ว่ามันจะกดได้ไหมหลังจากเปลี่ยนไป อันนี้ก็เวลาเราแกะก็ระวังนะครับ แผ่เดิมพวกนี้มันเป็นอะไรได้อยู่นะครับไอตัวนี้มันจะหายาก รหัส0 7ลอง test Home ก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับดู โอเคครับย้อนกลับใช้ได้ Home ใช้ได้ไหม Home กดไม่ได้ อ๋อ Home ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับกด Home เห็นไหมครับ ย้อนกลับ ปุ๊บใช้ได้นะครับ โอเค3ขีดล่าง เป็นอันใช้ได้ครับผม โอเคครับลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับแนวทางการเปลี่ยนตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนจอต่อเลยครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับตัวนี้เป็นแพรเก่าของเรา เป็นแพรเก่า
เอ้ย
ครับพี่
ข้าวเหนียวเมื่อวานอุ่นให้มันเหลือ คนละสองอัน
ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางการเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม ลองไปใช้กันดูนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับ วิธีแกะจอก็ในช่องก็มีแล้วนะครับแกะจอไม่ยากเลยสำหรับเครื่องที่กดปุ่มโฮมไม่ได้หรือว่าแก้อาการเสียบหูฟังไม่ได้ยินก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่ โอเคครับผมจะจบคลิปแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบ